โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่ Kumiko Vtuber นะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า House Flip Flip <laughs> ไม่แน่ใจว่าออกเสียงอย่างนี้หรือเปล่านะทุกคน ยังไงก็มาชมกันดีกว่าว่าวันนี้คูมิจะไปทำอะไร วันนี้คูมิสวมบทบาทเป็นน้องเมดนะทุกคน <laughs> น้องเมด มาค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไป เยี่ยมชมวิธีการทำงานของ น้องเมดนะคะ ว่าวันหนึ่งจะทำอะไรบ้างนะ อันนี้ก็เข้าบ้าน กันก่อน บ้านเล็กๆหลังน้อยๆของคูมินะคะ โอเค ต่อมาเราก็ต้องรับงาน มา เอาล่ะ วันนี้น้องเมดก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูกันนะ วันนี้เรามีงานอะไรที่ต้องทำบ้าง กดอะไรนะลืม กดคลิกขวา โอเค โอเค คลิกขวา เอาหมอบเอามา ก็มีชั้นใต้ดินด้วย โอเค ชั้นใต้ดินเราก็ต้องเก็บขวาดนะ เดี๋ยวเอามือก่อน โอเค แล้วก็เอาออกไป อะไรที่ไม่ได้ใช้งานเราก็ต้องเก็บขวาดให้เขาออกไปให้หมดนะคะ โอเค แต่บางอย่างก็ปล่อยไว้ที่เดิมอะนะ ไหนมาดูซิ โอเค เขาต้องการเคลียร์พวกนี้ออกให้หมด เราก็เคลียร์ออกให้เขาให้หมดนะ เคลียร์ไป โอเค แล้วก็เอาทีละอย่างทีละอย่าง เรา ทำงานทีละอย่าง เราจะเก็บกวาดพวกขยะออกไปก่อนนะทุกคน อันไหนที่เป็นพวกเศษขยะเราก็จะเอาออกไปก่อน พวกเศษขยะเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้หน้าบ้านนะ ในทางลงห้องใต้ดิน นี่ห้องน้ำ โอเค อันนี้ก็ห้อง นั่งเล่นนะ ก็ไม่มีเศษขยะอะไรแล้ว คิดว่านะ โอเค นี่ก็เป็นห้องน้ำแล้ว โอเค เราก็จะทำงานไปทีละอย่าง แล้วก็ต่อไปเราก็จะ ดูเช็คความสะอาดที่นี่มีต้องทำความสะอาดหรือไม่ ปึ๊บ เหมือนจะไม่มีนะ โอเค ที่นี่ต้องทำความสะอาดนะ ก็ อันนี้ก็คือมีให้ซื้อของนะ ห้องนี้ก็ไม่ต้องทำความสะอาด โอเค ถ้าเป็นอะไรที่ซื้อของเราจะยังไม่ทำนะ เราจะทำความสะอาดก่อน โอเค บนโต๊ะ วันนี้เช็ดให้หมด มีคราบตรงไหนอีกไหม คราบหมดแล้ว หน้าต่างโอเค ความสะอาดโอเคแล้วห้องนี้ไม่มีสิ่งสกปรกแล้ว ห้องนี้ก็ไม่มี ห้องนี้ก็ไม่มีนะ แล้วก็ห้องครัว ห้องครัวมีสิ่งสกปรกทำความสะอาด เราต้องมีตรงนี้ 60แล้วจ้า ตรงไหนอีกที่สกปรก โอเคเต็ม100เอ๊ะ ตรงนี้ให้ทำอะไรด้วย เดี๋ยวค่อยมาดูนะ โอเค แล้วเราก็ไปเคลียร์ห้องใต้ดินกันก่อน ห้องใต้ดิน ตรงนี้สกปรก เอาไว้คาบข้างบนนะ เกมนี้คูมิก็เล่น ระยะหนึ่ง แล้วก็เลิกเล่นไป แล้ววันนี้ก็กลับมาเล่นใหม่ เป็นสาวเมดทำความสะอาดค่ะ ทำความสะอาด กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว มีตรงไหนที่ต้องทำความสะอาดอีกไหมคะ ค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ <laughs> โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ ข้างนอกก็ไม่มี โอเค ในนี้ ต่อไปเขาให้ทำอะไรไหนดู มีของที่เราต้องขายไหม ไม่ต้องนะ ไม่มีของที่เราต้องขายเลย ของพวกนี้มันก็ของเก็บแบบเกะกะ แล้วก็กด คุณมีจำไม่ได้แล้วว่ากดอะไรเปิด นี่ คนนี้ โอเค มีให้ซื้อของอย่างเยอะเลย ให้ทำเป็นห้องเล่นเกมซะด้วย ถ้างั้นเรา ต้องโยกย้ายของก่อน <laughs> ถ้าเราโยกย้ายของก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราต้องเอาของที่ เกะกะออกไปก่อน โอเค เราเอาไปฝากไว้ข้างนอกก่อนนะ เขาจะเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องเล่นเกมอย่างนั้นเหรอ เพราะเมื่อกี้ให้ซื้อแบบพวกคอมพิวเตอร์แล้วก็บลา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 ที่เกี่ยวกับแบบอุปกรณ์เล่นเกม ทำห้องเล่นเกมห้องใต้ดินอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจ แป๊บนึงนะ วางไว้ตรงไหนได้บ้างเนี่ย เกะกะไปหมดเลย โอเควาง ระวังขังตัวเองไว้เลยนะ <laughs> แล้วขังตัวเองไม่ต้องเดิน อยู่ในนี้ไปซะ โอเคมา เรามาดูกันต่อ ก็เขาบอกให้เปลี่ยนสีพื้นนะ เป็นอันนี้ อ่ะ เปลี่ยนเรียบร้อย แล้วก็ เขาบอกให้เรา ทาสี มันห้องเล็กอะ เอาไซส์เล็กๆมาก็ได้ เขาบอก2สีด้วยนะ มันมีให้ได้2สีอะ เราก็เอามาเล็ก2ป๋อง ไป จัดไป ทำห้องยังไงดีล่ะ เอาล่ะ ไม่ได้เป็นแค่แจ๋ว ไม่ได้เป็นแค่น้องเมดธรรมดานะคูมิสามารถทาสีบ้านได้ด้วย มีใครสนใจจะจ้างงานคูมิไป ทำงานที่บ้านไหมคูมิคิดไม่แพงนะ ถูไป โอเค คูมิแบบครึ่งๆแล้วกันนะ คือแบบว่า สี เอ๊ะ ทำไม สีแบบสีเทาครึ่งนึง แล้วก็สีน้ำเงินครึ่งนึงแล้วกัน ไป คนละครึ่งจะได้ไม่ต้องตีกันนะ เรียบร้อยนะ อันนี้คือเราก็ทาสีเสร็จแล้ว เราก็เคลียร์กระป๋องออกไปได้เลย แล้วต่อไปก็ ซื้อของเข้านะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ที่เขาให้ซื้อ เขาบอกให้ขาย อ๋อ เขาให้ขายไอ้นี่ทิ้งเหรอ นี่ เขาให้ขายอันนี้ทิ้ง 3 อัน อ่ะ ขายละ โอเค ขายให้แล้ว ต่อไปเขาให้ซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะ สีอะไรดี สีอะไรดีอะ ห้องมันเป็นสีแบบโทนทึบๆอะ สีดำเหรอ มันจะดูมืดไปหรือเปล่าวะ สีเทา สีเทาไหม สีขาวอะ ไม่ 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 เอาใหม่ คุณมิวคิดว่าสีนี้ดีกว่าไหมนะ อันนี้คือด้านบน นี่คือด้านล่าง ด้านล่างเป็นสีดำ อันเน้นเป็นสีดำๆไปเลยแล้วกัน อ่ะ ไหนๆมันก็ห้องมันสีดำแล้วนี่ ได้เป็นสีดำไปเลย เวลาเปิดประตูเข้ามาก็จะอยู่ตรงนี้หรอ ไม่ดีเลยหันนี้ ไม่ได้ ไม่ดีเหมือนกัน หันนี้แหละ ดีละ หันเข้าข้างนึง แบบนี้ เรื่องมากแต่ว่ากูเนี่ย <laughs> ทำใจนะ คุณมีแบบว่าเป็นคน เรื่องมากเวลาแต่งห้อง อีตรงเรียงวิไม่แน่ใจว่ามันตรงหรือยังนะเนี่ย แล้วแหละฟังเลย แล้วก็ เขาให้ซื้ออะไรอีก อุปกรณ์คอมพิวเตอร์โต๊ะเหรอ มันแบบธีมนี้แล้วก็ต้องสีน้ำเงินติ ใช่ไหม จัดไป ไป โอ้ยกดผิดกดแท็บกดแท็บ ต่อไปเป็นคอมพิวเตอร์นะ เอ้ยเราต้องคุมโทนน้ำเงินดิ น้ำเงินดำ จะไป ปกติวางคอมพิวเตอร์เขาจะวางข้างล่างข้างบนอะ ปกติแล้วอะเขาต้องวางข้างล่างป่ะ คอมพิวเตอร์เขาต้องวางข้างล่างอะไอตัว CPU อะ แล้วก็ กดผิดอีกแล้วกด E 4อีกแล้ว แล้วก็จอสองจอเลยนะ จอสองจอเลยอะ ก็เป็นจอซ้ายกับขวาละกัน เอาเป็นแบบ ซ้ายขวา แบบนี้ ถูกไหมนะ ไม่รู้สิ แล้วก็ กด E 4นะ แล้วก็เป็นแป้นนะ เราคุมโทนต่อ แป้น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  คูมิคิดว่าคูมิควรใหญ่มันควรจะแบบอยู่สองฝั่งแบบนั้นเลยเว้ย ถ้าเป็นคูมิแบบมันก็เล่นไม่ถนัดอยู่แล้วอ่ะ มันอยู่แบบครึ่งครึ่งอ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า แบบนี้ โอเค และอันนี้เป็นเมาส์สีน้ำเงินเลยครับ อันไหนคือทางหันถูก อันไหนทางผิดวะ หันไปวางไป กด easy แล้ว ขอโทษนะถ้าคูมิแบบกด easy บ่อยๆคูมิ ไม่ได้ตั้งใจ แบบว่าไม่ได้เล่นมานานไม่ถนัดมือ ก็คุมธีมดำ ดำเทา เรากดดำเทามาแล้วมันเป็นสีนั้นได้ยังไงอะ คือเรากดดำเทานะ จริงๆ ดำ ช่างมันเถอะ มันออกเป็นสีม่วงในสายตาคูมิอะ มันไม่ใช่สีแบบ สีที่คูมิรู้สึกอะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ โอเค เป็นไฟ ทีเนี้ย เป็นไฟแบบติดเพดานเหรอ ก็ติดตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ อันนี้เป็นจอโทรทัศน์เหรอ ว้าว ไม่ work นะจริงๆแล้วอะ ถ้าเกิดจะดูโทรทัศน์มัน ยังไงดีวะ แบบนี้เหรอ แล้ว ย้ายอันนี้มาไว้อย่างนี้ เราเพราะเราจะนั่งเอียงดูก็คงไม่ใช่ถูกไหม เอาแบบนี้ไหม ไอ้ไปปะ ลงมาอีกหน่อยนึง น่าจะสูงไปหน่อย โอเคประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ต้องมี อันนี้ <laughs> อันนี้ต้องมีอันนี้ป่ะ เออ เราต้องมีอันนี้ดิ แล้วเรามีอันนี้ด้วย ถึงว่าทำไมมันถึงแบบมีให้มา ไม่ นี่ มีขอบแป๊บนึงนะ ขอเล็ง ขอเล็ง ไม่ตรงหรอก <laughs> ไม่ตรงหรอก โอเคมา อันนี้คุณมีไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นลำโพงใช่ไหม สองอันเนาะ โอเค วางไม่ต้องตรงมากหรอก มันจะได้เป็นธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นลำโพงใช่ปะ วางด้านข้างอะ แบบนี้ แบบนี้ อันนี้ก็ลำโพงเหมือนกัน เป็นสีดำ ดำดำ ดำ ดำดำไปเลยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นลำโพง แต่ว่าเป็นอันเล็กกว่า คุณพี่เรียงไม่ค่อยเก่งนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเรียงยังไง แล้วก็มีอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเล่น ใช่ไหม หันถูกข้างหรือเปล่าแป๊บนึงนะ คุณมีขอหมุนก่อน เออ ถูกแล้วล่ะ ถูกแล้ว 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 ถ้าไม่ถูกก็เจ้าของบ้านคะ คุณมิ ขออนุญาตนะ คุณเจ้าของบ้านก็ไปขยับเอาเองนะคะ เพราะว่าคุณมิก็ไม่แน่ใจว่ามันถูกข้างหรือเปล่า นะ คุณเจ้าของบ้านแป๊บนึง เดี๋ยวคุณมิขอจัดให้มันดีๆก่อนนะคะ คุณเจ้าของบ้านจะได้แบบ สะดวกในการใช้งานหน่อย <laughs> โอเค ต้องวางประมาณนี้สิ โอ้ ได้แล้ว นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ห้องนี้เคลียร์นะทุกคน โอ้ เคลียร์แล้ว ตั้งแต่ ไอ้เจ้าพวกนี้ต้องเอาเข้าไปในห้องด้วยดิ เออ มันแบบว่าเป็นตู้โชว์อะ แล้วก็ต้องมีพัดลมด้วย ทำไมไม่ติดแอร์ เปิดพัดลมมันจะไหวหรอ โอเค แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะห้องนี้ อันนี้คือเราจบงานได้แล้วนะ คือไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่า ไหนๆแล้วเราก็เข้ามาเช็คให้ทั่วเลย ว่ามีอะไรที่เขาต้องการอีก อันนี้ กำแพง เหรอ มีอะไรอ่ะ เขาให้คุณมีทำอะไร เขาให้คุณมีทุบกำแพงปะ คูมิไม่ยุ่งแล้วกัน ถือว่างานเสร็จแล้ว แล้วกันเนาะ ใช่ไหม เออคูมิถือว่างานเสร็จแล้วแล้วกัน คูมิถือว่างานเสร็จแล้วได้ไหมอะคูมิโอ้โหดูห้องนี้ ห้องนี้มีอะไรทำต้องเยอะเลยไหนดูก่อน ขอดูก่อน ขอดูก่อน อ๋อ ก็คือห้องนี้มีให้ซื้อของนะ เป็น โทรทัศน์ ปรับ แล้วก็มีให้ ขาย อะไรเนี่ย ขายอะไรสักอย่าง2อัน ขายเหรอ อะไรอะ โซฟา โอเค ให้ขายโซฟาเก่านะ แล้วก็ให้ซื้อเป็นอันนี้มาแทน ห้องนี้มันออกเป็นสีครีม ขาวๆแล้วกัน ก็ต้องหันประมาณนี้ อ๋อ เดี๋ยว ต้องขยับอันนี้ก่อน เพราะว่ามันไม่ได้ สีนี้เลยก็ได้นะ เนี่ย สีที่มันทำมาให้อะ ดูสิ มัน ติดอะไรวะ อาจจะติดอันนี้ ถอยออกมาก่อน เอาละครับ จังหวะนี้ได้เวลาจัดบ้าน ถึงจะไม่ใช่บ้านของเรา เราก็จัดนะครับ อันนี้ก็คือชิดไป ต้อง ประมาณนี้ โอเค และอันนี้เขียนกลับไปที่เดิม ประมาณนี้ มันแคบลงเยอะเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ควรเลย เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน ไม่ work เลยครับ ไม่ work เลยจ้า ตรงนี้แทนได้ไหมนะ ขยับอีกหน่อย ต้องประมาณตรงนี้ เขาให้คูมิทุบกำแพงจริงๆนะ เนี่ย ทุบกำแพงอะ โอเค แป๊บนึง ถ้าเขาให้ทุบกำแพงตรงนี้ เราต้องขยับทีวีไปตรงนั้นก่อน ไม่เห็นไหม เขาให้ทุบกำแพงตรงนู้น เราอะต้องขยับทีวีมาตรงนี้ และอันเนี้ยเราต้องขยับเข้ามาข้างใน เพราะเขาให้ทุบตรงนี้ มา รู้ไหมว่าจิ้งจอกน่ะ แรงเยอะนะ ตรงนี้ ไม่ไง ไหนๆเขาใช้งานเราแล้วเราก็ทำให้เต็มที่ ต่อให้งานมันเหมือนเสร็จแล้วเราก็ ทำให้มัน พังบ้าน ใส่ อัดน้ำหนัก อัดน้ำหนักลงไป โอเค ก็ ทะลุละเร็วๆ ไม่นะทีวี ไม่ โอเค กลับมาแล้ว อ๋อ คือเขาอยากให้ทะลุอย่างนี้ได้ใช่ไหม โอเค แต่ว่าเราจะเก็บรายละเอียดให้เขานิดนึงนะ คือตรงนี้ เดี๋ยวเราสั่งสีมันก่อน สี สีหรอ สีอะไรดีอะ ให้มันแบบแนบเนียน คูมิขอเวลาแป๊บนึง คือมันต้องสั่งสีมานะ สีเหรอ วอ มีวอลเปเปอร์ไหม เออ นี่ไง วอลเปเปอร์อันนี้แหละ อันที่จริงใช้อันเดียวก็พอนะ วอลเปเปอร์อะ จริงเหรอ วอลเปเปอร์ต้องถืออะไรอะ ต้องใช้มือเหรอ ใช้มือสิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องถือเกียงปะ แต่อันนี้มันไม่มีให้ถือเกียงอะ งั้น ถ้างั้นเราคงใช้วอลเปเปอร์ไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ งั้นเราเอาสีแล้วกันนะ คุณมีเอาเป็นสีขาวแล้วกัน เพราะว่าสีขาวคุณมีรู้สึกว่าโอเคที่สุดละ เพราะว่ามันเป็นธีมสีประมาณนี้แหละ เอาสีนี้มาเลย กระปุกเล็กพอ ปึ๊บ อ่ะ มา ปึ๊บ แล้วก็ทาไปเลยจ้า สีขาว ปึ๊บ โอเค เนี่ย มันก็จะเข้ากับเพดานด้านบน มันจะดูกลืนๆกันไปเองอะ อุ๊ย ไข่มังแงนวะ นี่ โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคน เป็นไงบ้าง ถึงมันจะเดินลำบากไปหน่อยก็เถอะ คุณมีรู้สึกว่ามันแคบลงไปไง เดินลำบากมากเลยอะ เอาไว้ตรงนี้แทนได้ไหมอะ เอาแบบเนี้ย เอาไว้ตรงนี้แทน ประมาณนี้แหละ ได้ละ อันนี้ก็คือจบภารกิจแล้วนะ คือแบบว่าเราทำทุกอย่างให้แล้ว ก็ จบภารกิจกับบ้านนี้แล้ว ไม่มีอะไรละ งั้นเราก็ เรียบร้อย เป็นไง คุณมีแบบ จัดการงานบ้านได้ดีไหมทุกคน ทั้งเก็บกวาดเช็ดถูทุบกำแพงทิ้งทาสี คุณมีสามารถซ่อมได้ทุกอย่างเลย ถ้าใครสนใจให้คุณมีไปเป็นเมดที่บ้านก็บอกนะคะ คุณมีคิดชั่วโมงแล้วไม่แพง <laughs> โอเคทุกคน งั้นวันนี้คุณมีว่าคุณมีพักก่อนดีกว่า มาทำงานบ้านให้ทุกคนดูแค่หลังเดียวพอ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีอีกเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะนายท่าน งั้นวันนี้คุณมีขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เหล่านายท่านทั้งหลาย บ๊ายบาย ก็ใครที่หลงเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์คูมิด้วยนะคะ ใครสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะนายท่าน ไปก่อนนะคะ